ช่องนิยายเสียงจีนโบราณอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามในการแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนในครั้งถัดไปด้วยนะคะ
ตอนที่6เขาลางและหนังสือหย่า ในสมองข้ามีแต่เสียงอื้ออึงก่อนจะตามมาด้วยอาการหน้ามืดทว่ากลับยังได้ยินคำพูดของซ่งหลางเชิงอย่างชัดเจนในความรู้สึกเลือนรางเหมือนฟ้าดินกลายเป็นสีเดียวกันใบไม้เหลืองถูกลมรัติการพัดหอบเข้ามาในม่านสีนินเจ้าจะบอกว่าชวิฟังคือคนที่เจ้าส่งมาเพื่อจงใจให้ใกล้ชิดกับข้าทุกเรื่องที่เขาทำเพื่อข้าน้ำตาที่หลั่งเพื่อข้าเพลงเซียวที่เป่าเพื่อข้าล้วนเป็นเรื่องโกหกเป็นเพียงการแสดงอย่างนั้นหรือ ซึ่งหลางเชิงขมวดคิ้วมุ่นเขาเคยเป่าเชียวให้เจ้าฟังด้วยหรือข้ายื่นมือออกไปคว้าสาบเสื้อของเขามือสัมผัสเพียงความบางเบาแต่กลับรู้สึกหนักอึ้งนับพันช่างในเมื่อเขารู้ว่าข้าคือใครรู้เรื่องทุกอย่างเหตุใดต้องแสร้งทำเป็นไม่รู้จักข้าทั้งๆที่เขาจำได้เหตุใดจึงนิ่งเฉยมองข้าถูกลูกธนูยิงมองดูข้าร่วงดิ่งลงเหวโดยไม่คิดจะช่วย ดูเหมือนซ่งหลางเซิงจะตกใจกับคำพูดของข้าเขาทำกับเจ้าถึงเพียงนี้เชียวหรือ ข้าจ้องเขาเขม็งไม่แม้แต่จะกระพริบตาปล่อยให้หยดน้ำตาทะลักทลายลงมาเช่นนั้นเหตุใดเขาจึงทารุณข้าได้อย่างเย็นใจเช่นนั้นเหตุใดหลังจากที่ข้าถูกน้ำพัดจากไปเขาจึงได้เข้าไปอยู่ในกัวจือเจียนราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่เจ้าสั่งให้เขาทำอย่างนั้นหรือ ซึ่งหลางเชิงสีหน้าซีดเผือดกล่าวว่ากัวจือเจียนช่วงนี้กัวจือเจียนไม่มีศิษย์ใหม่เข้ามาหรือว่าสวิฟังที่เจ้าพูดถึงก็คือซือเย่คนใหม่ชื่อจือของสย่าหยางโหวเนี่ยหรานวันนั้นที่จู่ๆเจ้าวิ่งกลับจวนก็เพราะเจอเขาอย่างนั้นหรือคราวนี้เป็นข้าบ้างที่อึ้งงันน้ำตาข้ายังไม่ทันแห้งสมองก็ยังคิดตามไม่ทันเขาไม่ใช่คนที่เจ้าบงการหรือเหตุใดเจ้าถึงไม่รู้ว่าเขาคือใคร ซึ่งหลางเชิงรู้สึกกระอักกระอ่วนตอบเสียงเรียบข้าเพียงได้ยินชื่อชวิฟังตอนที่องค์หญิงหมดสติเท่านั้นจึงคิดว่าน่าจะเป็นคนที่อยู่กับองค์หญิงตอนที่องค์หญิงหายตัวไปเมื่อครู่ก็เพียงพูดไปเรื่อยเปื่อยจะไปรู้ได้อย่างไรว่าองค์หญิงจะหวั่นไหวถึงเพียงนี้ แค่พูดเรื่อยเปื่อยข้ามองซ่งหลางเชิงอย่างจนคำพูดเขาเสลบสายตาข้าก่อนจะเอ่ยเสียงเย็นข้าจะไปมีความสามารถถึงขั้นบงการคนของสย่าหยางโหวได้อย่างไรหากข้าต้องการให้องค์หญิงหายไปตอนที่พบองค์หญิงอีกครั้งในศาลก็พูดได้ว่าเจ้าไม่ใช่เชื้อพระวงศ์สูงศักดิ์เหตุใดต้องรับเจ้ากลับจวน ข้าปล่อยมือออกจากเสื้อของเขาหมุนกายจากไปทันทีเสียงของซึ่งหลางเชิงดังตามหลังมาองค์หญิงบอกว่าข้ามีใจอยากเป็นราชบุตรเขยจวนองค์หญิงมาตั้งแต่แรกแต่เจ้าเคยคิดหรือไม่ว่างานสมรส ที่เป็นเรื่องใหญ่ของชีวิตหากเจ้าไม่ยินยอมหากเจ้าไม่มีความต้องการนี้ข้าจะคาดเดาใจขององค์หญิงได้อย่างไร ข้าไม่มีอารมณ์คิดตามคำพูดของเขาอย่างลึกซึ้งจึงโบกมือข้าไม่ต้องการซักไซ้เรื่องพวกนี้อีกแล้วพูดถูกก็ดีเข้าใจเจ้าผิดก็ช่างข้าไม่ชอบอยู่กับการคาดเดาเช่นนี้ช่างเถอะไม่คุยแล้ว ซึ่งหลังเชิงสาวเท้าเร็วๆมาขวางหน้าข้าข้าปฏิบัติต่อเจ้าเช่นไรเหตุใดข้าจึงอยู่ต่อเจ้าล้วนไม่ใยดีแต่เนี่ยหลานผู้นั้นที่ปิดบังเจ้าทำร้ายเจ้า เจ้า กลับเอาแต่คิดถึงความรักจอมปลอมของเขาตลอดเวลาหรือว่าที่เจ้าต้องการหย่ากับข้าแท้จริงแล้วก็เพราะคิดจะกลับไปคืนดีกับเขา ข้าพูดอะไรไม่ออกเหมือนมีก้างปลาติดอยู่ในลำคอ เงียบก็คือยอมรับ ข้ายกชายแขนเสื้อขึ้นซับน้ำตาให้แห้งพอลดมือลงก็ถอนหายใจกล่าวว่าข้าไม่ต้องการให้ขนาดกลับมาบ้านก็ยังต้องปัดแข้งปัดขากับคนในบ้านตนเองไม่ต้องการพูดจามีลับลมคมในกับราชบุตรเขยของตนเอง ซึ่งหลางเชิงมองข้าด้วยสายตาล้ำลึกยังคงทำทีคล้ายจะพูดแต่กลับหยุดชะงักไปเสียก่อนดังเคยข้าเดินอ้อมตัวเขาไปเขาเดินตามหลังข้าอยู่นานปล่อยให้ลมราตรีโชยมาปะทะกายเขายิ่งนิ่งเฉยข้าก็ยิ่งรู้สึกว่าตนเองช่างน่าสมเพชคนเดียวที่คิดว่าพึ่งพาได้กลับมีใจลึกล้ำมากเล่เช่นนี้ความเหนื่อยล้าที่สั่งสมมานานคล้ายตะปูที่ตอกตรึงลงไปกลางใจข้า มาถึงหน้าประตูซึ่งหลางเชิงพลันรั้งข้าไว้เอ่ยถามว่าหากข้าบอกเจ้าว่าข้ามีความลำบากใจที่เลี่ยงไม่ได้ก่อนที่ความทรงจำจะหวนคืนมาองค์หญิงจะยินดีเชื่อข้าอีกสักครั้งได้หรือไม่ บางทีเจ้าอาจมีความจำเป็นมากมายมีเหตุสุดวิสัยที่เลี่ยงไม่ได้จริงๆแต่สิ่งเหล่านั้นเกี่ยวอะไรกับข้าเล่าไม่ว่าจะเป็นภูมิหลังของเจ้าก็ดีภาระหน้าที่ของเจ้าก็ช่างต้องการปกป้องครอบครัวต้องการรักษาคำมั่นสัญญาหรือต้องการแก้แค้นไม่ว่าข้อใดล้วนมิได้หมายความว่าข้าจะยอมรับในเหตุผลของเจ้าได้ข้ามีเส้นทางชีวิตของตนเองแต่เพราะเจ้าทำให้มันยุ่งงอเหยิงข้าจึงเป็นทุกข์มากพอแล้วหากให้ข้ารู้ความลำบากใจของเจ้าให้ข้ายอมอภัยกับเรื่องราวทุกอย่างนี้นั่นมิเท่ากับว่าข้าโหดร้ายกับตนเองเกินไปหรอกหรือซึ่งหลางเอ ชิงปล่อยมือข้าช้าๆดวงตาคู่นั้นจ้องข้าไม่ละสายตาพูดเช่นนี้แสดงว่าองค์หญิงคิดจะอย่าขาดกับข้าให้ได้ ข้าตบประตูจวนอย่างแรงอยู่หลายทีพักใหญ่กว่าคนเฝ้าประตูจะเปิดประตูออกปากก็ร้องโหวกเวกดั่งคนที่ยังไม่ตื่นเต็มตาแต่ครั้นเห็นข้ากับซึ่งหลางเชิงก็ตกใจจนปัสสาวะราดข้าหันกลับไปเค้นรอยยิ้มให้ซึ่งหลางเชิงเจ้าพียงขยับปลายพู่กันเรื่องอื่นๆข้าจะจัดการให้เหมาะสมเองกล่าวจบข้าก็ไม่สนใจเขาอีกเดิมตุ่มๆกลับมาถึงห้องนอนก็ล้มตัวลงนอนทั้งเสื้อผ้าด้วยความเหนื่อยล้านอนหลับอย่างสบายจนตื่นขึ้นมาเอง ยามเช้าข้าตื่นขึ้นมาด้วยหัวสมองที่ยังมึนงงอยู่พักใหญ่เรียกสาวใช้มาปรนนิบัติล้างหน้าผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าครั้นถึงเวลาอาหารเช้าจึงนึกขึ้นได้ว่าเมื่อคืนเกิดเรื่องสลับซับซ้อนขึ้นระหว่างข้ากับราชบุตรเขยดูเหมือนข้าจะเคยบอกแล้วข้าเป็นคนที่พอได้นอนแล้วตื่นขึ้นมาก็จะปัดอารมณ์ไม่ดีทั้งหลายทิ้งไปจนสิ้นเมื่อคืนนับตั้งแต่ที่ไปซ่อนตัวอยู่ในเรือนของคังหลินจนถึงตอนที่จับตัวคนชุดดำได้แล้วค้นพบว่าคนผู้นั้นคือซึ่งหลางเชิงหลังจากนั้นก็เดินเถียงกับเขาไปตลอดทางกระทั่งถึงตอนที่ถูกบังคับจูบยามนั้นความคิดของขอ หาอยู่ในสภาพที่ไม่มั่นคงอย่างถึงที่สุดเช้านี้เมื่อได้ไตร่ตรองอย่างสงบก็รู้สึกว่าถ้อยคำสุดท้ายของตนนั้นบังคับขู่เข็นผู้อื่นมากเกินไปซึ่งหลางเชิงฟังแล้วคงคร้านจะเสียเวลากับข้าอีกไม่แน่ว่าอาจเขียนหนังสือหย่าเรียบร้อยแล้วก็เป็นได้ยามนี้เพียงรอให้ข้าลงนามนับแต่นี้ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันไปคนละทางสาวใช้บอกว่าราชบุตรเขยไปที่ศาลต้าหลี่ตั้งแต่เช้าตรู่ทิ้งจดหมายไว้ฉบับหนึ่งกำชับให้มอบแก่ข้า ข้านั่งแทะแตงหวานหลังอาหารแอบทอดถอนใจที่ซึ่งหลังเซิงช่างสมกับเป็นผู้มากความรู้ความสามารถเพียงข้ามคืนก็เขียนหนังสือหย่าองค์หญิงผู้ตรวจการแผ่นดินเสร็จเรียบร้อยไม่รู้ว่าใช้เหตุผลใดอธิบายสาเหตุที่ทำให้ชีวิตแต่งงานของเราร้าวฉานจนไม่มีวันกลับมาประสานกันได้อีกข้าใช้มือข้างที่ว่างสะบัดจดหมายให้คลี่ออกเห็นตัวอักษรเขียนว่า หนังสือหย่าเว้นว่าง3บรรทัดข้าไม่มีทางเขียนองค์หญิงรีบตัดใจโดยเร็วเถอะราชบุตรเขยซึ่งหลางเชิง อักษรคำว่าราชบุตรเขยนั้นเน้นชัดเป็นพิเศษที่พูดคุยกันเมื่อคืนอารมณ์ร้อนรุ่มอารมณ์เจ็บปวดอารมณ์เด็ดเดี่ยวอะไรทั้งหลายแหล่นั่นมีไปเพื่ออะไรกันเล่าพูดจนปากเปียกปากแฉะซึ่งหลางเชิงละวนมองทุกอย่างเหมือนเมฆที่เคลื่อนผ่านไปจดหมายฉบับหนึ่งทำลายทุกสิ่งเสียสิ้นซากข้าคลึงขมับเกิดแรงกระตุ้นอยากจะหลั่งน้ำตาเป็นสายเลือดกระทั่งรุดไปถึงศาลต้าหลี่ผู้ช่วยของซึ่งหลางเชิงซึ่งก็คือรองตุลาการสวีหนิงจือที่อ่อนกว่าเขาเล็กน้อยบอกว่าเช้าวันนี้ใต้เท้าส่งสั่งความเรื่องกิจธุระมากมายในเมืองหลวงเสร็จก็รี บเดินทางไปยังเจิ้งโจวเพื่อจัดการคดีจลาจลในเรือนจำไม่ได้กำหนดวันกลับทำไมรีพะยะค่ะใต้เท้าส่งมีได้ทูลองค์หญิงหรือพะยะค่ะ เมื่อคืนเราคุยกันเรื่องอยากขอบคุณมากข้าเดินวนอยู่ในห้องหนังสือที่เป็นห้องทำงานของซึ่งหลางเชิงรอบหนึ่งจนแน่ใจว่าเขามิได้ซ่อนตัวอยู่ในตู้หลัดงอใดแล้วจึงพลิกเปิดม้วนคดีที่วางอยู่บนโต๊ะของเขาด้วยความสนใจทุกคดีล้วนสอบสวนอย่างถูกต้องมีระเบียบจุดสีชาติแต้มสะดุดตาข้าอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะถามสวีหนิงจือทุกคดีในนี้ซึ่งหลางเชิงคงมิได้สอบสวนด้วยตนเองทั้งหมดกระมัง คดีสำคัญล้วนสอบสวนด้วยตนเองหากเป็นคดีอาญาทั่วไปสามารถมอบหมายให้บรรดาผู้ใต้บังคับบัญชาจัดการได้ทว่าเวลานี้สถานการณ์ในเมืองหลวงไม่เหมือนในอดีตมักมีคนของหลายฝักหลายฝ่ายคิดปกป้องคนของตนเองทั้งในที่ลับและที่แจ้งบางคดีผิวเผินเหมือนเป็นคดีเล็กนักโทษคนนี้หากจัดการก็ล่วงเกินคนอื่นแต่หากไม่จัดการอีกฝ่ายก็จับตามองเขม็งทั้งยังฟ้องกลับฐานปฏิบัติหน้าที่โดยเห็นแก่อมิตรสินจ้างเวลาเช่นนี้ต้องให้ใต้เท้าส่งราชบุตรเขยผู้นี้ออกหน้าจึงจะจัดการได้อย่างราบรื่นพะยะค่ะ ข้าเห็นสวีหนิงจือพูดจากวนเรียงลำดับผิดถูกด้วยสีหน้าแข็งที่อบิดเบี้ยวเห็นได้ชัดว่ากำลังกลัดกลุ้มใจที่หลังจากนี้ภาระหนักหน่วงต้ององค์ตกมาอยู่ที่ตนแต่จากคำพูดของเขาก็ทำให้เข้าใจได้อย่างหนึ่งนั่นคือนอกจากซึ่งหลางเชิง จะมีความสามารถชั้นเชิงในการจัดการสสางเรื่องราวแล้วด้วยฐานะราชบุตรเขย ของเขาต่อให้การตัดสินบางคดีไปล่วงเกินใครเข้าทว่ากลับไม่มีปัญหาอะไรมากนัก เพราะตามหลักแล้วใครก็ตามที่กล้าลงมือกับราชบุตรเขยก็รอถูกองค์หญิงจัดการได้เลยหรือกล่าวอีกอย่างคือสำหรับซึ่งหลางเซิงแล้วฐานะของราชบุตรเขยนี้นับเป็นป้ายอาญาสิทธิ์ที่ช่วยให้เขารักษาความยุติธรรมในศาลต้าหลี่เอาไว้ได้กระมังข้าอดลังเลไม่ได้ว่าควรจะยืนกรานอย่าขาดกับซึ่งหลางเชิงเช่นนี้จริงๆหรือไม่แต่เดี๋ยวก่อนยายข้าต้องคิดแทนแขนเขาอยู่เรื่อยเขาจะตัดสินคดีอย่างไรเกี่ยวข้องอะไรกับความสุขตลอดชีวิตของเป็นกงจู่ด้วยเล่าแต่ว่าศาลต้าหลี่ตัดสินทุกคดีใต้ล่าหน้าที่นี้สำคัญยิ่งข้าที่เป็นองค์หญิงผู้ตรา วจการแผ่นดินมีหรือจะนิ่งเฉยดูดายได้ใช่แล้วก็แค่ทำให้ทุกคนรู้ว่าตุลาการของศาลต้าหลี่อยู่ภายใต้การปกครองของเป็นกงจู่ก็ใช้ได้แล้วมิใช่หรือเป็นผู้ใดก็ไม่เห็นจะสำคัญยกตัวอย่างงอเช่นสวีหนิงจือที่ยืนอยู่ข้างๆนี้ปะไรหน้าตาท่าทางของเขาก็ดูดีมีราศีซึ่งหลางเชิงมอบหมายงานมากมายให้เขารับผิดชอบความสามารถของเขาก็น่าจะไม่เลวดูเป็นคนซื่อสัตย์ไร้พิษสงหากเปลี่ยนให้เขามาเป็นราชบุตรเขยเอาละข้าแค่ล้อเล่นเท่านั้นซึ่งหลางเชิงเพ่นหนีการหย่าไปไกลเช่นนี้ข้าย่อมทำอะไรไม่ได้จะให้เดินทางยาวไกลนับพันหลี่เพ ไล่ตามไปคิดบัญชียิ่งแสดงให้เห็นว่าข้าไม่รู้จักข่มอารมณ์ตนเองหลังเกิดเรื่องในครั้งนี้ข้อสงสัยใหญ่ที่สุดในใจข้าคือวันๆซึ่งหลางเชิงต้องยุ่งอยู่กับการจัดการภาระงานในหน้าที่แล้วยังมีแรงกายแรงใจเหลือไปวางแผนเล่นงานข้าได้อย่างไรหรือว่าแอบไปสืบความจากน้องชายของข้าบางครั้งคนเราก็เป็นเช่นนี้คิดถึงสิ่งใดสิ่งนั้นก็มาเยือนเท้าของข้าเพิ่งเหยียบ เข้าจวนเฉิงกงกงผู้มีเรือนกายสูงใหญ่หล่อเหลาซึ่งรับใช้ใกล้ชิดไท่จือก็มาเชิญ ตัวข้าพอดีเพียงเขาปรากฏตัวข้าก็รู้แล้วว่าไม่มีเรื่องน่ายินดีอะไรแล้วก็คร้านจะผลัดเสื้อผ้าหันกายกลับแล้วตามเฉิงกงกงไปยังตำหนักบุรพาทันที มอง ปราดเดียวก็เห็นน้องไท่จึงข้องคากล่างก้ำนั่งหน้าตากลัดกลุ้มอยู่ในโถงข้างท่าทางเขาเหมือนคนอดหลับอดนอนครั้นเห็นข้าก็ทำไหลลูกคอตกพระพี่นางในที่สุดท่านก็ยอมมาหาข้าเสียที ข้าลากเก้าอี้ไปนั่งข้างๆเขามองฎีกากองเป็นพเนินราวภูเขาลูกย่อมบนโต๊ะคำพูดของเจ้าฟังแปลกหูพิกลเรียกข้าเข้าวังเหมือนให้มาเยี่ยมนักโทษ ไท่จือทิ้งผมตนเองก็ไม่ได้ต่างจากนั้นสักเท่าใดหรอกทั้งภัยธรรมชาติทั้งภัยน้ำมือมนุษย์ไม่จบไม่สิ้นเสียทีเหตุใดข้าถึงไม่เป็นไท่จือตอนที่ใต้ล่าสงบสุขกันนะ ข้าปลายตามองเจ้ารู้จักพอใจในสิ่งที่มีเถิดปีนั้นตอนที่พระบิดาทรงช่วงชิงราชบัลลังก์ต้องเผชิญศึกสงครามตลอดเวลาต้องรบทัพจับศึกด้วยพระองค์เองวันๆอยู่แต่ในสนามรบเจอแตกมหอกคมดาบพระปิตุลาหลายพระองค์ของเราต่างก็เคราะห์ร้ายไปยมโลกใต้ล่ามีแต่โศกนาฏกรรมแล้วเจ้าเล่านอกจากนั่งเขียนอักษรขยับปากอยู่ตรงนี้ยังมีผู้คนมากมายคอยปรนนิบัติรับใช้บ่นเป็นคนปากไม่ตรงกับใจไปได้ พระพี่นางท่านลืมไปแล้วหรือท่านต่างหากถึงจะเป็นองค์หญิงผู้ตรวจการแผ่นดิน ข้าตบไหล่เขาแปะๆไท่จือเจ้าโตแล้วพรุ่งนี้ข้าจะนำตราลัญจกรประจำแผ่นดินมามอบให้เพียงประกาศในที่ประชุมขุนนางช่วงเช้าเล็กน้อยก็เป็นอันจบเรื่องพี่แก่แล้วถึงเวลาต้องเก็บตัวอยู่เงียบๆเสียที มุกตลกของพระพี่นางนี่ฝืดเสียจริงข้าว่าเราเปลี่ยนเรื่องคุยกันเถิด ท่านจัดการเรื่องหานเฟยได้หรือยัง ไท่จือไม่พูดเล่นอีกต่อไปสีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นจริงจังตำแหน่งผู้ตรวจการเจียงเจ้อรั้งรอมาเกือบครึ่งเดือนแล้วตอนนั้นท่านคัดค้านเนี่ยซานที่เจ้าโสผู้เป็นผู้เสนอประจวบเหมาะกับที่ตำแหน่งซือเย่ของกัวจือเจียนขาดคนพอดีเลยให้เขาเข้ารับตำแหน่งก่อนเพื่อระงับความไม่พอใจของบรรดาขุนนางข้าลองใคร่ครวญดูแล้วก็รู้สึกว่าตำแหน่งนี้เหมาะกับหานเฟยเป็นที่สุดพระพี่นางเอ่ยเพียงคำเดียวก็เรียบร้อยแล้วมิใช่หรือเหตุใดจนถึงบัดนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆเพราะข้าไม่เข้าใจความคิดของหานเฟยอย่างแจ่มชัดไม่รู้ความในที่แฝงในวาจาเขาข้าฉวยฎีกาฉบับหนึ่งขึ้นมาเปิดอ่านไม่ว่าอย่างไรเขาก็ยืนกรานปฏิเสธจะให้ข้าบังคับเขาเห็นทีคงไม่ได้กระมัง ไท่จือมองข้าอย่างประหลาดใจใยจึงไม่ได้เล่ามือข้าชะงักนั่นสิใยจึงไม่ได้เล่าถึงอย่างไรข้าก็มีอำนาจดูแลบ้านเมืองเพียงส่งชายบำเรออย่างเขาสักคนไปเจียงเจ้อก็สมเหตุสมผลดีแล้วข้านี่นะยายนิสัยชอบคำนึงถึงความรู้สึกผู้อื่นจึงแก้ไม่หายเสียที แต่ว่าไทจือกล่าวต่อหากเขาไม่ยินดีแต่กลับถูกท่านบีบบังคับเกรงว่าคงต้องสู้กันจนปลาตายแขดปีนั้นแม้แต่พระบิดาเขายังไม่กลัวเกรงถึงขั้นปฏิเสธที่จะสมรสกับท่านก็ยังทำมาแล้ว ข้าคมแรงกระตุ้นอยากเอาดีก้าตีแสกหน้าน้องชายเอาไว้เจ้าพูดให้มันจบจบทีเดียวเลยได้หรือไม่ กล่าวมาถึงตรงนี้มหาดเล็กก็เข้ามารายงานว่าเสนาบดีกรมขุนนางมาขอเข้าเฝ้าข้าก้มหน้าดูฎีกาในมือนี่มิใช่ฎีกาของใต้เท้าเสนาบดีกรมขุนนางหรอกหรือแล้วใต้เท้าเสนาบดีผู้นี้ก็คือใต้เท้าหานที่เป็นตายก็จะทวงขอบุตรชายคืนจากจวนข้ามิใช่หรือดูทีใต้เท้าหานน่าจะมารายงานคดีสะเทือนขวัญของกรมขุนนางหลายวันก่อนจู่ๆรองสนาบดีกรมขุนนางก็ตายอย่างปริศนาในห้องทำงานของตนเองหลักฐานพยานมากมายชี้ชัดว่าเสนาบดีหานคือคนร้ายเคราะห์ดีที่เสนาบดีกรมยุติธรรมมิใช่ขุนนางที่กินเบี้ยหวัดเปล่าๆปลี้ๆจากเบาะแสบางอย่างจึงสืบพบว่า หานี่เป็นการใส่ร้ายจนสามารถจับกุมคนร้ายตัวจริงได้ซึ่งก็คือเด็กหนุ่มที่เป็นคนกวาดพื้นของรองเสนาบดีนั่นเองเพราะความรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมความคันแบนแจ้นใจในอดีตและความจนใจหลายเรื่องจึงเป็นเหตุให้เขาลงมือแน่นอนว่าคดีนี้ทำให้เสนาบดีหานอกสั่นขวัญแขวนไม่น้อยเพราะหากจับตัวคนร้ายตัวจริงไม่ได้เขาก็ต้องกลายเป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญที่สุดไท่จือจึงเอ่ยปลอบเขาไปเล็กน้อยเป็นหวังมิเคยคลางแคลงใจในตัว ใต้เท้าหานใต้เท้าหานทุ่มเทกายใจเพื่อบ้านเมืองเป็นแบบอย่างอันดีงามในบรรดาขุนนางเก่าแก่ของราชสำนักมีหรือจะกระทำเรื่องเช่นนั้นได้ ข้ากลอกตาใส่ไท่จือช่างเสแสร้งไม่จริงใจเอาเสียเลย เสนาบดีหานเอ่ยสรรเสริญเยินเยินเยออย่างปลาบปลื้มสองสามคำข้าเห็นทั้งสองสนทนากันถูกคอจึงไม่อยากขัดจังหวะสุดท้ายก็เอ่ยถามใต้เท้าหานหากกรมยุติธรรมหาคนร้ายตัวจริงไม่ได้คราวนี้เกรงว่าใต้เท้าหานคงหนีไม่พ้นโทษภายหน้าไม่ว่าทำอะไรก็ควรระวังตัวให้มาก บรรยากาศพลันเปลี่ยนมาเป็นเงียบงันสายตาที่ไท่จือใช้มองข้าบ่งบอกชัดเจนว่าการไหนน้ำไม่เดือดก็พูดถึงการนั้น ใต้เท้าหานกระแอมเบาๆทีหนึ่งไม่ยอมรับทั้งไม่ปฏิเสธเขามิได้เพิ่งไม่ชอบหน้าเป็นกงจู่แค่วันสองวันแต่ก็ไม่กล้าเสียมารยาทจึงแซงทำเป็นไม่ได้ยินไปเสียค่าพูดต่อเรื่องเกี่ยวกับบุตรชายของเจ้ายังคงต้องขอให้ใต้เท้าหานช่วยเหลือ เสนาบดีหานมองมาที่ข้าด้วยสายตาสงสัย จะไล่เขาออกจากจวนของเป็นกงได้อย่างไรคงต้องอาศัยความช่วยเหลือจากใต้เท้าหานอ เสนาบดีหานยินดีรับงานครั้งนี้อย่างกระตือรือร้นเขาจ้องประตูจวนองค์หญิงของข้ามานานจนแทบจะมองทะลุอยู่แล้วเรื่องนี้จัดการได้ไม่ยากคดีของกรมขุนนางดังกระฉ่อนเมืองทว่าเรื่องที่กรมยุติธรรมหาหลักฐานจนได้ตัวคนร้ายกลับมีน้อยคนที่รู้เสนาบดีหานเพียงแค่ต้องไปคร่ำครวญระบายทุกต่อหน้าบุตรชายบอกว่าบิดาผู้แก่ชราตกที่นั่งลำบากองค์ไท่จื่อและองค์หญิงต่างรับสั่งว่าหากเขายอมรับหน้าที่เป็นผู้ตรวจการก็จะทรงยอมเปิดแห่ให้ด้านหนึ่งหาไม่แล้วถ้อยคำที่เว้นว่างหลังจากคำว่าหาไม่แล้วคือพื้นที่แห่งจินตนาการอันกว้างไกล สรุปคือเมื่อเสนาบดีหานเหยียบเข้าไปในจวนองค์หญิงของข้าก็ตรงดิ่งไปที่เรือนทักษิณซึ่งเป็นที่พำนักของหานเฟยข้าคิดว่าในสถานการณ์เช่นนี้ข้าควรหลบหน้าหลบตาไปเสียดีกว่าจะได้ไม่ต้องถูกหานเฟยมองด้วยสายตาพิฆาตหรือพูดจาค่อนแคะแดกดัน ดังนั้นจึงหันไปสั่งการให้สาวใช้นำฎีกากองใหญ่ที่เอามาจากไท่จือไปวางไว้ในห้องหนังสือก่อนที่ข้าจะถูกแขนเสื้อเริ่มลงมือทำงาน ข้ามักจะรู้สึกว่าไท่จือเป็นเด็กประหลาดยามนี้ในสถานการณ์ที่พระบิดาประชวรพระพี่นางเช่นข้าก็เกียจคร้านไม่เอาการเอางานนับเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการกุมอำนาจของเขาประสาทเส้นไหนของเขากันแน่ที่ผิดเพี้ยนถึงได้เอาแต่ลากข้าเข้าไปเอี่ยวไม่ยอมปล่อยเสียทีจะบอกว่าเจ้าเด็กน้อยผู้นี้ไร้ความสามารถ1 ปีที่ข้าหายตัวไปเขาก็ยังอยู่ดีมีสุขหากจะบอกว่าเขาไม่มีความทะเยอทะยานข้ายิ่งไม่เชื่อเข้าไปใหญ่ในยุคสมัยเช่นนี้คนที่ใบหน้ายิ้มได้บริสุทธิ์มากเท่าใดในใจยิ่งชั่วช้าสามานได้มากเท่านั้นข้อนี้เพียงดูจาก ซึ่งหลังเซิงก็มากพอจะพิสูจน์ได้แล้วฎีกาที่เสนอคำร้องวุ่นวายรุงรังพวกนี้อ่านถึงยามเที่ยงงอก็ยังอ่านไม่จบไม่รู้ว่าเสนาบดีหารจัดการธุระไปถึงไหนแล้วข้าคว้าตำราเล่มหนึ่งมาจากโต๊ะนั่นคือตำรารวมบทกวีของหลือที่เอามาจากหานเฟยคราวก่อนเริ่มต้นที่บทเชี่ยซินเอินตรงท่อนอที่ว่าถึงยามเช้าใต้ม่านผืนบางรอให้มาทว่าท่านมิรู้อักษรที่เป็นคำว่าใต้กลับเขียนด้วยอักษรที่แปลว่าขู่ขวัญก็ไม่รู้ว่าคนไม่รู้หนังสือคนใดเป็นผู้คัดลอกพลิกไปอีกสองหน้ากลางบทฉางเชียงชื่อท่อนที่ว่าท่านป่าบินทยานคนไม่หวนคืน แสงจันทร์สาดส่องบนม่านแผ่วพลิ้วกลางสายลมอักษรคำว่าบินกลับใช้อักษรที่แปลว่าไม่ใช่ สีหน้าข้าเปลี่ยนมาเป็นเคร่งเครียดหานเฟยไม่มีทางชื่นชมบทกวีที่มีคำผิดมากมายเช่นนี้แน่ข้านั่งหลังตรงรีบไล่อ่านดูอย่างจริงจังตั้งแต่หน้าแรกแล้วก็เป็นดังคาดทุกหน้าในตำรารวมบทกวีเล่มนี้ล้วนมีอักษรผิดหนึ่งตัวอักษรหากแก้ไขใหม่จะรวมเป็นประโยคว่าผู้วางยามิใช่ราชบุตรเขยแต่เป็นคนอื่นข้านึกออกแล้ว วันที่ข้าเพิ่งฟื้นหลังจากเป็นไข้หมดสติไปหานเฟยมานั่งอ่านตำราอย่างตั้งอกตั้งใจอยู่ข้างสนามเห็นได้ชัดว่าเขาต้องการให้ข้าเห็นเพราะเจตนาจะบอกข้อมูลนี้กับข้าหรือทว่าตอนนั้นข้ายังไม่รู้เรื่อง ถูกวางยาพิษแล้วเขาจะรู้ได้อย่างไรเหตุใดเขาต้องใช้วิธีการอ้อมค้อมเช่นนี้มาบอกช้าหรือว่าบทบาทของเขาในจวนองค์หญิงมิได้ง่ายดายเพียงแค่เป็นชายบำเรอเท่านั้น ข้ายัดตำราเล่มนั้นไว้ในแขนเสื้อตอนที่รุดไปยังเรือนทักษิณเสนาบดีหานกลับไปแล้วเหลือเพียงหานเฟยนั่งดีดพิณอยู่กลางลานเรือนตามลำพังเสียงพิณยากแยกแยะว่าโกรธขึ้นงอหรือยินดีข้าเข้ามาในลานเรือนด้วยเสียงที่ไม่เบานักหานเฟยเอ่ยขึ้นโดยไม่เงยหน้าองค์หญิงทรงสำราญพระทัยจึงเสด็จมาเยี่ยมกระหม่อมหรือทรงกังวลว่าบิดากระหม่อมจะทำงานที่พระองค์ทรงมอบหมายได้ไม่ดีกันเล่า ข้าสั่งให้พวกบ่าวถอยออกไปก่อนจะวางตำรารวมบทกวีลงบนพิณของเขาแล้วถามเข้าประเด็นนี่หมายความว่าอย่างไร คำถามข้อนี้หากองค์หญิงรับสั่งถามกระหม่อมเร็วกว่านี้สักหน่อยบางทีกระหม่อมอาจยังพอจะตอบได้ นี่เจ้าโกรธที่ข้าใช้บิดาเจ้ามาบีบให้เจ้าไปเป็นผู้ตรวจการเจียงเจ้อกระนั้นรีหานเฝยมุ่นคิ้วมีอันใดให้ต้องโกรธหากเกิดเรื่องอะไรกับบิดาจริงย่อมไม่อาจแก้ไขได้ด้วยการให้กระหม่อมไปเป็นผู้ตรวจการเกรงก็แต่นี่จะเป็นหลุมพรางที่องค์หญิงและองค์ไท่จือทรงชุดรอไว้ให้กระหม่อมตกลงไปเสียมากกว่า ข้ายิ้มบางๆคุณชายหานในเมื่อเจ้าเดาออกทุกเรื่องเป็นกงก็ไม่ขออ้อมค้อมอีกต่อไปในราชสำนักข้าคือผู้ดูแลบ้านเมืองเจ้าคือขุนนางเจ้าเหนือหัวบัญชาให้ขุนนางกระทำสิ่งใดขุนนางก็ต้องกระทำสิ่งนั้นในด้านส่วนตัวเจ้าหานเฟยยังติดค้างองค์หญิงเชียงอาอย่างข้าให้เจ้าชดใช้เจ้าก็ต้องชดใช้ ในที่สุดสายตาของหานเฟยก็เคลื่อนมาจับที่ใบหน้าข้าดวงตาคู่นั้นลึกล้ำดั่งสีรัติการดั่งห้วงน้ำลึกที่ซุกซ่อนทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้องค์หญิงทรงจำได้แล้ว เรื่องเกี่ยวกับตัวเจ้าข้าจำได้เพียงขนหงเขากิเลนข้าตอบตามความจริง1 ปีกว่าก่อนหน้านี้คล้ายว่าเจ้ากับข้ามีคำมั่นอะไรกันบางอย่างแต่ลำพังเพียงแค่ภาพความทรงจำบางส่วนที่พร่าเลือนข้าย่อมไม่อาจเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดได้อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องในอดีตเลยที่ข้าอยากรู้ก็คือในเมื่อเจ้ารู้ว่า ข้าสูญเสียความทรงจำเหตุใดจึงแสร้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง กระหม่อมจะรู้ได้อย่างไรว่าอิงทรงสูญเสียความทรงจำจริงๆหรือทรงแกล้งทำกันแน่หากทรงแกล้งทำนั่นเพราะมีพระประสงค์จะปิดบังผู้ใดแต่หากทรงสูญเสียความทรงจำจริงสาเหตุเป็นเพราะอะไรหานเฟยเอ่ยเสียงเรียบเรียย่อมต้องใช้เวลาตรวจสอบเห็นองค์หญิงทรงลำบากกระหม่อมย่อมต้องใช้กำลังอันน้อยนิดที่มีช่วยคลี่คลายความคลางแคลงพระทัยให้องค์หญิงอยู่แล้ว ข้ามุ่นคิ้วแน่นวันทั้งวันเจ้าอยู่แต่ในจวนไม่เคยก้าวเท้าออกไปภายนอกแต่กลับตรวจพบเรื่องราวมากมายขนาดนี้ หานเฟยยกมุมปากเรื่องนี้ต้องดูที่ความสามารถส่วนตัวองค์หญิงตัวจริงตัวปลอมผู้อื่นแยกได้ไม่ชัดแจ้งทว่าผู้แซ่หานยังสามารถแยกแยะได้ช่วงเวลาที่องค์หญิงทรงสูญเสียความทรงจำในจวนแห่งนี้เป็นเช่นไรกระหม่อมล้วนประจักษ์ทว่านี่มิใช่เรื่องที่อยู่ในขอบเขตสัญญาระหว่างกระหม่อมกับองค์หญิงกระหม่อมไม่จำเป็นต้องเข้าไปพัวพันกับเรื่องของพระองค์ทุกอย่างล้วนกระทำตามสัญญาเท่านั้นกระหม่อมช่วยตรวจสอบคนให้องค์หญิงส่วนองค์หญิงก็ทรงช่วยคุ้มครองคนแทนกระหม่อม ข้าคิดอยู่ครู่หนึ่งทันใดนั้นก็เอ่ยหรือว่าข้าสงสัยราชบุตรเขยมาตั้งนานแล้วจึงให้เจ้ามาอยู่ในจวนชั่วคราวเพื่อตรวจสอบเรื่องนี้แต่เหตุใดข้าจึงเลือกเจ้า สมองพร่าเลือนอยู่ชั่วครู่ก่อนที่ก้นบึงในความทรงจำจะมีน้ำเสียงแก่ชราลอยมาองค์หญิงทรงมีพระทัยบริสุทธิ์งดงามมาตั้งแต่กำเนิดนับแต่ยังทรงพระเยาว์ก็ได้รับการปกป้องเกินความจำเป็นความสามารถในการสังเกตการจึงอ่อนด้อยแม้เว่ยซิงเหิงจะมอบความปราดเปรื่องในด้านการจัดการเรื่องต่างๆให้แก่พระองค์ทว่าจิตใจคนผู้นี้กว้างขวางและอ่อนผ่อนตามมากเกินไปยากที่จะเป็นผู้รู้ใจที่ละเอียดรอบคอบอย่างแท้จริงขององค์หญิงหากไม่มีความสามารถในการสังเกตการอันยอดเยี่ยมแล้วมีหรือจะรับมือกับราชสำนัก ที่เต็มไปด้วยการแข่งแย่งชิงดีได้กระหม่อมผู้เฒ่ามีสิทธิ์มากมายหากพูดถึงด้านนี้หานเฟยมีความโดดเด่นที่สุดเบาะแสที่ไม่สะดุดตาเขากลับมองได้ทะลุปรุโปร่งวิเคราะห์เชื่อมโยงจนถักทอเป็นแหใหญ่นั่นคือพรสวรรค์อันเลิศล้ำพระองค์ทรงติดต่อกับเขาบ่อยๆมิจำเป็นต้องทรงเก่งกาจเหนือเขาเพียงเรียนรู้จากเขาได้สักเล็กน้อยก็นับว่าเป็นความสามารถที่จะติดตัวในภายหน้า หานเฟยลูบไล้ลวดลายที่สลักบนพินองค์หญิงทรงนึกอะไรขึ้นได้อีกแล้วหรือ เจ้าบอกว่าคนที่วางยามิใช่ราชบุตรเขยแล้วเป็นผู้ใด องค์หญิงเพียงให้กระหม่อมสืบหาว่าคนที่วางยาพิษเป็นราชบุตรเขยหรือไม่ส่วนจะเป็นผู้ใดนั้นกระหม่อมเลือกที่จะไม่ตอบได้ ยามนี้เจ้าคิดจะเอาชนะคานหรือจะประลองปัญญากันแน่ข้าจ้องตาเขาเขม็งดวงตาคู่นั้นไร้คลื่นอารมณ์ใดๆหากเจ้าไม่ต้องการพูดข้าก็มิอาจทำอะไรได้แต่คราวนี้เจ้าต้องไปเจียงเจ้อเท่านั้นไท่จือตรัสถูกแล้วตำแหน่งผู้ตรวจการไม่มีผู้ใดเหมาะสมยิ่งไปกว่าเจ้า หานเฟยกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเรื่อยหากกระหม่อมไม่ยินดีใต้หล้านี้ก็ไม่มีผู้ใดบังคับกระหม่อมได้ ได้ยินเช่นนั้นข้าจึงกล่าวว่าหากเจ้ามองเรื่องนี้เป็นภารกิจอย่างหนึ่งคงไม่มีความจำเป็นต้องให้เจ้าไปจริงๆจะถือเสียว่าข้าและองค์ไท่จือมองเจ้าผิดไปก็แล้วกัน สีหน้าหานเฟยชะงักค้าง ทุกคนต่างมีปณิธานของตนเองหากเจ้ารู้สึกว่าการกินดีอยู่ดีสุขสำราญกับความมีหน้ามีตาในจวนแห่งนี้ไปตลอดกาลคือสิ่งที่เจ้าปรารถนาข้าก็จนคำพูดจะคิดเสียว่าเลี้ยงกาฝากไว้ก็แล้วกัน หานเฟยยิ้มเย็นองค์หญิงทรงกำลังยั่วยุกระหม่อมกระนั้นรี คุณชายหานใยข้าต้องยั่วยุเจ้าด้วยเล่าจริงอยู่ที่เดิมข้ามาถามเจ้าเพราะองค์ไท่จือทรงเป็นผู้ไหว้วานภายหลังเพียงแค่ต้องการจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จสิ้นจึงได้วางแผนบีบให้เจ้าเป็นผู้ตรวจการกระทั่งเมื่อครู่นี้ข้าจึงได้รู้สึกว่ามันช่างน่าขันนักเจียงเจ้อเกิดอุทกภัยไม่หยุดหย่อนในราชสำนักก็มีคนใจคิดคดฉวยโอกาสประชาชนผู้บริสุทธิ์มากน้อยเพียงใดต้องตกกรำลำบากพวกเราต้องการเลือกคนผู้หนึ่งที่มีความกล้าหาญมีสติปัญญามีคุณธรรมเพื่อแบกรับภาระสำคัญนี้ให้เขาช่วยคลี่คลายภัยพิบัติส่งเสบียงอาหารต่อกรกับกล พุ่ม อิทธิพลประมือกับคนชั่วสู้กับโจรปลอบใจไพร่ฟ้ามิใช่ไปเพื่อหาประสบการณ์ความสนุกทั้งยิ่งมิใช่ใช้กลอุบายมาทำศึกสงครามที่ไม่มีอยู่จริงหากจะให้ไล่เป็ดขึ้นเกาะคอนคนที่ส่งไปไม่ตายก็คงเป็นพวกเอาแต่ตัวรอดหรือไม่ก็ไปสมคบคิดกับคนชั่วแล้วงานครั้งนี้จะยังจำเป็นต้องเลือกเจ้าอีกทำไม หานเฟยกัดริมฝีปากอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหลับตาลงแล้วกล่าวอย่างฉุนเฉียวในเมื่อเป็นเช่นนี้เหตุใดองค์หญิงยังต้องรับสั่งให้มากความ ข้าเห็นเขามีท่าทีเช่นนี้ก็พยักหน้ากล่าวว่าอันที่จริงเป็นกงก็ไม่มีอะไรให้พูดอีกแล้วคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงเอ่ยต่อใช่แล้วเมื่อครู่เจ้าถามว่าข้าจำเรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวเจ้าได้บ้างตอบตามตรงเรื่องราวระหว่างเจ้ากับข้าข้าลืมไปสิ้นแล้วแต่ข้ายังจำได้ว่าในงานเลี้ยงฉยงหลินปีนั้นบัณฑิตทุกคนที่ผ่านการสอบระดับราชสำนักล้วนวางตนประหนึ่งเดือนในหมู่ดาวมีเจ้าผู้เดียวที่ไม่เอ่ยคำใดมองแล้วคล้ายเย่อหยิ่งจองหองทว่าเมื่อพระบิดาทรงถามถึงปณิธานของพวกเจ้าทีละคนเจ้าตอบเพียงว่าขอเพียงไม่ผิดต่อฟ้าดิน เป็นขุนนางที่ดีเรื่องเก่าเช่นนี้บางทีเจ้าอาจลืมไปนานแล้วกระมังแต่ข้ายังจำได้เจ้าในยามนั้นเป็นเพียงบัณฑิตธรรมดาคนหนึ่งทว่ากลับโดดเด่นเหนือผู้ใด กล่าวจบข้าก็หมุนกายกลับโดยไม่ลังเลก้าวเดินไม่เร็วไม่ช้าในใจนับก้าวอยู่เงียบๆกระทั่งถึงก้าวที่100ในที่สุดก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลังองค์หญิงหานเฟยเบ้ปากแม้จะรู้ดีว่านี่เป็นแผนการขององค์หญิงแต่ว่าการเดิมพันครั้งนี้องค์หญิงทรงชนะแล้ว ข้าหันกลับไปในดวงตาดำขลับของหานเฟยเริ่มทอประกายเล็กน้อยจนแทบสังเกตไม่เห็นข้าคลี่ยิ้มหานเฟยเอ่ยเสริมว่ามิใช่ไล่เป็ดขึ้นเกาะคอนแน่ ไม่นึกว่าเขาจะยังจำคำนี้ได้ข้าไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องให้ดีข้าเข้าใจ เป็นสำนวนหมายถึงบีบให้ทำในสิ่งที่เกินความสามารถของคนผู้นั้นแล้ว หานเฟยเห็นว่าข้าจ้องเขาเขม็งจึงหลุดหัวเราะองค์หญิงยังทรงคิดถึงเรื่องที่ผู้ใดเป็นคนวางยาพิษพระองค์ใช่หรือไม่พะยะค่ะ ข้ากระแอมเบาๆทีหนึ่งเมื่อรู้แล้วก็ย่อมป้องกันได้แต่หากเจ้าไม่อยากพูดก็ไม่เป็นไร หานเฟยขยับเข้ามาใกล้สองก้าวแล้วเอ่ยชื่อคนผู้หนึ่งเบาๆข้าเกือบจะนึกว่าตนเองหูฝาดไปเสียแล้วจำต้องถามย้ำอย่างไม่อยากเชื่อใครนะเจ้าบอกว่าใครไหนไหนลองพูดอีกที องค์ไท่จื่อ ข้าเบิกตาอ้าปากค้างอยู่เป็นนาน ในที่สุดก็ปรบมือฉาดคิดไม่ถึงว่าจะเป็นหานเฟยรีตายกมุมปากนี่คือท่าทีตอบสนองอะไรขององค์หญิง เขา ข้าเอาฝ่ามือทาบหน้าผากกับพริบตาทีๆเอ่ยกลั้วหัวเราะเจ้าไม่รู้อะไรนับตั้งแต่ข้ากลับเข้ามาในราชสำนักก็เป็นกังวลมาโดยตลอดว่าเจ้าน้องไท่จื่อของข้าเป็นคนจิตใจดีงามถึงเพียงนี้วันหน้าจะทำการใหญ่ได้อย่างไรเพียงข้าหันหลังให้เขาจะถูกคนกำจัดทันทีหรือไม่ในที่สุดวันนี้ก็วางใจลงได้เสียทีที่แท้เขายังมีเล่ห์เหลี่ยมอยู่บ้างทั้งยังวางแผนได้แยบยลแม้แต่ข้าก็ยังถูกเขาเล่นงานไปด้วยเด็กคนนี้สอนได้ องค์หญิงทรงอยู่ห่างๆกระหม่อมสักหน่อยดีกว่ากระหม่อมเกรงจะระงับใจล่วงเกินเบื้องสูงไม่ไหวข้าถอยหลังไปสองก้าวอย่างรู้ความเอาหน้าเจ้าก็รู้ว่าข้ากำลังปลอบใจตนเองพยายามมองเรื่องราวจากอีกมุมหนึ่งเจ้าไม่คิดว่านี่คือการมองโลกในแง่ดีอย่างหนึ่งหรอกหรือ นี่ไม่เรียกว่ามองโลกในแง่ดีแต่เรียกว่าตาขาว ก็ตาขาวจริงๆนั่นแหละไท่จื่อ คำตอบนี้อยู่เหนือการคาดเดาแต่กลับสมเหตุสมผล ฤดูเหมันเมื่อ2 ปีก่อนพระบิดาประชวรท่ามกลางเสียงคัดค้านจากขุนนางทั้งราชสำนักเซียวจึงเยี่ยนผู้มีอายุเพียง14 ปีได้ก้าวเข้าสู่ท่ามกลางคลื่นลมแห่งอำนาจ ก่อนหน้านี้เคยมีไท่จือนามว่าเซียวจึงหลาน เขาได้รับความรักและความไว้วางพระทัยจากพระบิดาได้รับความเคารพนับถือจากขุนนางนับร้อยความสมมในราชสำนักถูกชำระล้างประชาชนร่มเย็นเป็นสุขกล่าวได้ว่าเขาคือองค์ชายที่เป็นที่จับตามองที่สุด ต่อมาองค์หญิงเซียวฉีทางผู้เป็นเอกในปฐพีของแคว้นซึ่งเคยติดตามอดีตไท่จือดั่งเงาได้กลายมาเป็นผู้ช่วยตรวจการแผ่นดินของเซียวจึงเยี่ยนไท่จือพระองค์ใหม่ไม่ว่าจะเป็นโสฝูชื่อผู้แห่งสภาขุนนางสี่ตระกูลใหญ่หรือบรรดาราชนิกุลหวังและกงล้วนเห็นแก่พระพักตร์องค์หญิง ข้าลืมไปเลยว่าไท่จือใกล้จะอายุครบ17 ปีแล้วและข้าก็ได้ครอบครองลัญจกรประจำแผ่นดินตอนอายุ17หานเฟยขัดจังหวะความคิดข้าองค์หญิงดำริสิ่งใดอยู่พะยะค่ะข้าหลับตาแล้วลืมตาขึ้นอีกครั้งจู่ๆก็มีเรื่องมากมายว่าผ่านเข้ามาเห็นที่ข้าจำต้องถูกกระตุ้นให้มากหน่อยจึงจะฟื้นตัวได้เร็วหานเฟยเจ้ารู้เรื่องที่ไท่จือวางยาพิษข้าได้อย่างไรเจ้ามีหลักฐานแน่ชัดหรือไม่ หานเฟยยกมือขึ้นก็ดอกองค์หญิงทรงจำเรื่องระหว่างพระองค์กับราชบุตรเขยได้หรือไม่พะยะค่ะ ข้าส่ายหน้า กระหม่อมรู้เพียงว่ากว่าครึ่งปีนับจากทรงอภิเษกสมรสกับราชบุตรเขยก็แทบไม่เคยมีรับสั่งอันใดกับกระหม่อมเลยจนกระทั่งวันหนึ่งจู่ๆก็เสด็จมาหากระหม่อมถึงที่พักนำยาเม็ดหนึ่งมาให้กระหม่อมสืบหาว่ามันมีที่มาเช่นไร ข้าครุ่นคิดยาลืมวิญญาณ ทานเฟยผงกศีรษะรับกระหม่อมสืบจนพบว่ายาเม็ดนั้นมาจากที่ใดรวมทั้งสรรพคุณคร่าวๆของตัวยาสืบรู้ว่าหลังจากสูญเสียความทรงจำไป2 ปียานั้นจะทำให้ตายหรือไม่และได้คำตอบว่ายาเม็ดนั้นไม่ร้ายแรงถึงชีวิตข้าเอ่ยตะกุกตะกักเป็นยาของซึ่งหลางเชิงแสดงว่าข้ารู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว หานเฟยยิ้มรับองค์หญิงพระองค์ทรงพระปรีชาจนแทบไม่มีผู้ใครทัดเทียมได้เสมอแม้ราชบุตรเขยจะเป็นคนเงียบขรึมเย็นชาแต่กลับเป็นคนยึดมั่นดื้อรั้นพอทำเรื่ององค์น่าละอายใจจึงเผยพิรุธอย่างชัดเจนแล้วมีหรือที่องค์หญิงจะทอดพระเนตรไม่ออกทว่าเวลานั้นราชบุตรเขยยังมิได้วางยาพิษองค์หญิงดูเหมือนว่าเขายังลังเลใจองค์หญิงยังทรงเจตนาเปิดโอกาสให้เขาหลายต่อหลายครั้งแต่ดูเหมือนว่าสุดท้ายราชบุตรเขยจะล้มเลิกความคิดไปเสียแล้ว ดังนั้นตอนนั้นองค์หญิงจึงดีพระทัยยิ่งนักถึงขั้นจัดเตรียมฉลองวันเกิดให้เขาที่กระหม่อมทูลพระองค์อย่างมั่นใจว่าพิษในพระวรกายองค์หญิงไม่ใช่ฝีมือราชบุตรเขยก็เพียงเพราะยาของเขาถูกพระองค์ทรงสับเปลี่ยนเสียนานแล้วยาพิษจริงองค์หญิงทรงซ่อนมันไว้กับพระองค์ตลอดเวลา ข้าผ่อนลมหายใจออกมาเฮือกหนึ่งก่อนจะสูดลมหายใจเข้าอีกทีแล้วเรื่องไท่จื่อที่เจ้าพูดถึงเล่าเป็นมาอย่างไร ตอนนั้นกระหม่อมพบว่าจู่ๆในเรือนของคังหลินเจ้าของร้านยาถงอานถังก็มีทองเพิ่มขึ้นมาหลายหีบจำนวนพอๆกับตั๋วเงินที่ราชบุตรไขใจมีความเป็นไปได้8-9 ส่วนว่ามีผู้อื่นสั่งให้เขาหลอมยาลืมวิญญาณกระหม่อมจึงถือโอกาสตรวจสอบพร้อมกันทีเดียวเพราะถึงอย่างไรองค์หญิงก็เป็นคนวาจาสร้างศัตรูอยู่แล้วหากมีศัตรูตัวฉกาจคิดเล่นงานพระองค์เล่าแม้ว่าตราประทับบนผิวทองคำจะถูกลบเลือนจนมิอาจยืนยันได้ว่ามาจากที่ใดทว่าฝีมือการทำแม่กุญแจบนหีบไม้ที่บรรจุทองนั้นกลับคุ้นตาไม่น้อยเมื่อตรวจสอบตามเบาะแสนี้จึงได้รู้ ว่าแท้จริงแล้วนั่นเป็นฝีมือของช่างไม้ที่ทำงานในวังหลวงโดยเฉพาะภายหลังสายลับในวังรายงานว่าคนที่ติดต่อกับช่างไม้บ่อยที่สุดคือเฉิงกงกงผู้รับใช้ข้างกายองค์ไท่จือ ดังนั้นองค์ไท่จือจึงเป็นผู้ต้องสงสัยที่เป็นไปได้มากที่สุด